สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพามาดูมือปืนนะครับสำหรับวันนี้ เป็นมือปืนเอาไว้ทำงานนะครับ ที่ผมชำไว้นะครับนะอันนี้ก็เป็นพวก เขาใหญ่แฟนซีธรรมดาทั่วไปนะครับ เป็น พวกเกล็ดแก้วนะครับ แล้วก็ เขาลวดนะครับนะก็ประมาณนี้ก็เยอะๆพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเบอร์หนึ่งนะครับนะ อันนี้หนึ่งข้อนะครับสำหรับมือปืน นะครับ ค่อนข้างจะไม่ค่อยมองชัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้อีกหนึ่งคอกนะครับ เป็นมือปืนที่ทำงานนะครับพวกนี้ พร้อมที่จะทำงานนะครับ ก็ทำไว้นะครับ ตอนนี้กำลังวอร์มนะครับ ชุดนี้วอร์มแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับเขาก็จะได้ขึ้นทำงาน นะครับ นะอันนี้สองใบนะครับ ก็เอา ไข่มาให้แล้วนะครับ เป็น ไข่ของแฟนซีนะครับ เป็นนกแฟนซีนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นทำงาน นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นทำงานนะครับ เรามาดูนะครับใบที่5นะครับนะข้อที่5นะครับ ตัวนี้ก็ทำงานอยู่ นะครับตัวนี้ก็ทำงานอยู่นะครับเป็นปกติเขา นะครับ เป็นปกติเขา นะครับ เป็นแม่มือปืนนะครับ เป็นมือปืนที่เอาไว้ ใช้งานนะครับ เอาไว้ใช้งาน เอาไว้ผลิตลูกนะครับ เอาไว้ผลิตลูกเยอะๆนะครับ อันนี้ก็อีกคู่ นะครับ นี่ ประมาณนี้ นะครับ ก็มือปืนนี่ค่อนข้างจะกินเยอะนะครับ ค่อนข้างจะกินเยอะนะครับ อันนี้ข้อที่6นะครับ ข้อที่6นะครับ เรามาดูต่อไปนะครับ ข้อที่7นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็อีกคู่นะครับ พวกนี้ก็คือไว้ใช้งานหมดเลยนะครับ ถ้าเรามีไข่นะครับ เราก็มาเอามาให้นะครับ มัน ฟักนะครับ เพื่อที่จะ ผลิตลูกนะครับ ได้รวดเร็วนะครับ เร็วมากขึ้นนะครับ ถ้าเราใช้แม่นะครับ ค่อนข้างจะช้านะครับ อันนี้ก็อีกคู่นะครับนะอันนี้ข้อที่8นะครับ ที่ชำไว้นะครับ เป็นของมือปืนนะครับผม นะเดี๋ยวเรามาดูต่อข้อนี้นะครับ อันนี้ก็อีกตัวอีกคอกนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็พวกนี้ก็ ใกล้จะพร้อมแล้วนะครับ ก็วอร์มดูแล้วนะครับนะตอนเราต้องวอร์มดูก่อนนะครับ ถ้าเราไม่วอร์มนะครับ ไม่ขึ้นแน่นอนนะครับนะไม่ใช่ว่าจะ สายกกไข่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะขึ้นปั๊บเป็นเลยนะครับ ไม่ใช่นะ เราต้องวอร์มดูมันก่อนนะครับ ดูความพร้อมของเขานะครับ ถ้านกไม่พร้อมก็ไม่ทำไม่ได้นะครับ อันนี้ข้อสุดท้ายนะครับ เป็นข้อที่10นะครับ ที่ชำไว้10ตัวนะครับ10ตัวเอ้ย10ตัว10คอกนะครับ10คอกนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ผมนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับท่านที่ชอบนะครับ ก็ติดต่อมาดูนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ทักถามคุยกันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะข้อก็เยอะยาวอยู่นะครับ มันมีหลายที่หลายหลายฝั่งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็มือปืนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ถ้าชอบให้ผมไปถ่ายตรงไหนก็ ในฟาร์มผมก็ เม้นมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมือปืนนะครับในส่วนฝั่งนี้ก็เป็นคอกธรรมดา เป็นคอก จับคู่นกนะครับ ไปสุดนู่นนะครับไกลอยู่นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย